อืมทำไมไม่กลับบ้าน อืมหลบได้นะ อืมเอาสล็อตแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยวันนี้เรามาลง rank กันแบบ duo rank นะครับ มากับเพื่อนคนหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เราเจอเป็น โอ้โห อะไรบ้างวะเนี่ย สลิม นาตาย่า นาครอส มาลอส ชักหน้านะฮะ บอก บอกไม่ถูกเหมือนกันแท้ว่า ว่าทีมใครได้เปรียบนะครับ แต่ส่วนตัวผมให้อ่าภาษีของวิโอเลตดีกว่าสลิมนะ อ่าว่าสลิมใช่ไหมแต่ผมเรียกว่าสลิมแล้วกัน ให้มันดูเป็นทางการนิดนึง โอเคครับ จะเริ่มแดงก่อนนะ เพราะตอนนี้ผมจะลองเริ่มแบบให้มันตรงข้ามกับตัวมังกรเล็กตรงนี้นะ ก็ถ้ามังกรเล็กอยู่ข้างบนเราก็จะเริ่มแดงก่อนนะครับ ถ้ามังกรเล็กอยู่ข้างล่างเราก็จะเริ่มฟ้าก่อนนะ แบบสลับไปสลับมานะครับ แล้วแต่ตานะ เรื่องหนึ่งเนี่ยมาลอสมันเก่งมากต้องระวังนะครับ ถ้าสมมติเราเขาบุกมาแล้วมาเยอะกว่ามาเท่าเราเนี่ยอาจจะต้องถอยก่อนนะ อันนี้เขามาช่วยตีนะ ไม่เป็นไร เราได้ฟาร์มไวๆนะ หนึ่ง สอง สาม โอเค ค่อนข้างไวฮะ เฮ้ย เดี๋ยว หนีเลยเหรอ รู้สึกมันจะหนีไปแล้วนะฮะ แค่เราได้ อี พี ตัวหนึ่งได้ อือหือ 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 เพื่อนเราวิ่งไล่ไปนะ มีประเด็นอีกแล้ว เป็น double tap เลยนะครับ ความจริงไล่ได้ก็พอนะ เพราะผมไม่ได้ไปช่วยนะช็อตเมื่อกี้ มันไกลเกินไปนะ อือหือ อือหือ โอ้โหแรงมาก แทบกลับบ้านแล้วช็อตนี้ ไม่ต้องแทบกลับบ้านหรอก เรียกว่ากลับบ้านเลยก็ได้นะฮะ เลือดอย่างนี้นะฮะ เลี้ยงเท่าไหร่ก็น่าจะยังไม่โตนะ โดน มังกรเล็กกำลังจะเกิดฮะ เรารีบไปดูว่าเผื่อทันนะ แล้วหนาคอเข้ากลางฮะ อืม สุดยอดนะ ทำ damage ได้ดีอะ โอ้ โอ้โห ไม่พอนะ โห เสียเลือดเยอะมาก อือฮึ โอ้ เหลือให้แค่นี้เองเหรอ ไม่น่าสดในป้อมเขาเลยนะเจี๊ยบ <laughs> เลิกสดกันเลิกสดขอโฟกัสที่เรื่องฟาร์มก่อนนะงั้นเดี๋ยวฟาร์มไม่ทันนะ เมื่อกี้ยังดีที่นาคอเขาฆ่าเราไม่ได้นะฆ่าเราได้นี่ยาวนะ น่าจะเสียเลือดเยอะเหมือนกัน ขอตั้งใจเล่นกันบางครั้งก็มัวแต่พากครับไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเล่นนะ แล้วเห็นตอนไหนผมเล่นแบบเงียบเป็นพิเศษก็คือนั้นตั้งตั้งตั้งใจอยู่นะฮะ บางครั้งก็ลิ้นพันนะแบบโห อันนึงพูดอีกอันนึงเล่นหรือว่าตอนไหนแบบไม่ซีเรียสก็อาจจะพูดเยอะๆได้นะครับแบบเล่นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ เขาเปิดมังกรเลยเหรอ อือหือ อือหือ เอ้าเฮ้ย โห อันนึงนะเอามังกรเล็กก่อน นะครับ โอ้โห เพื่อนโดนเปิด อืมทำไมไม่กลับบ้าน อืม อืมฆ่าเพื่อนเรา นะครับ เมื่อกี้เราได้คุ้มนะครับถึงแม้ว่า จะจะเสียสูญเสียกันบ้างนะแต่ภาพรวมได้มังกรตัวเล็กและมังกรตัวใหญ่พร้อมกันนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นสัญญาณที่ดีเลยนะ อือหือ สามตัวเลยเหรอเนี่ย ยังดีที่ยังรอดมาได้ไม่เป็นไรครับ รีบขึ้นเป็นสเปียร์ลองกินุสนะอันนี้ไอเทมชิ้นสำคัญเราเลยนะ การเงินตอนนี้มีเรานำคนเดียวมั้งเนี่ย อืม เฮ้ย นาตาย่านะ โหไม่ถึง ฟิกเกอร์นะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเพื่อนจะรอดมาได้นะสำหรับ
So I said no, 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 it was supposed to be my pentakill. Why did you die to me?
หลบได้นะ
I killed
อืมออนสล็อตนะ
champions. I can't believe you're trolling.
โอ้โห เมื่อกี้มาฆ่ามาลอสไม่ทันนะไกลเกินไปนะ
What did you die to me? I killed alone, one, two, three,
การเงินค่อนข้างดีนะครับ
Can't believe you're trolling.
ขอมาเฝ้ากัน โอ้โห เจ็บนะฮะเนี่ย อือหือ รับหนีกัน อือหือ อือหือไปครับไปไปเลือดเราไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะแต่ คือบางครั้งแบบเลือดเราไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งรีบสู้นะครับอันนี้แนะนำนะ ถ้าเข้าได้พยายามเข้ามาแค่งัดธรรมดาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ออกได้แล้วอย่าอยู่นานนะอยู่นานเมื่อไหร่นี่เสี่ยงเสี่ยงนะ อันนี้เดี๋ยวดูจังหวะ เปิดในป้อมไม่ได้เพราะเลือดไม่เต็มหลอด แนะนำให้แบบงัดนอกป้อมอาจจะมีโอกาสนะฮะ แล้วเขาเป็นอ่า โอ้โห เกือบล่วง ให้ตายเถอะ เมจตัวนี้มันแรงจริง ยังคงคำเดิมนะไม่ว่าจะแพทไหนนัตยายังคงเป็นตัวที่สามารถฆ่านาคอสได้ในชุดเดียวนะ แบบนี้ครับขอไปดู สึกเหมือนจะมีประเด็นนะ เอาทำไมเราเล็งตัวนู้นนะลูก อ๋อยังไม่ได้ปรับตีใกล้แน่ๆเลยนั่นไงจริงๆด้วย เล่นนาคอสต้องปรับเป็นตีใกล้นะผมว่าแล้วทำไมมันมีการสั่งการแปลกๆนะครับเวลาเล่นเมื่อกี้ อันนี้รีบไปช่วยเพื่อนดีกว่า อืมเขาจะไปไหนกันหมดนะ <laughs> อ่าติดกันทำไมนี่หลอยหลอยหลอย ก็คืออย่าอย่าเพิ่งรีบแบบ all in นะ เรียกว่าไงรอจังหวะนิดนึง ใช่ครับ มันนะเขาก็จะตั้งใจดันนะเรา อันนี้กันบ้านพอ เลือดไม่พร้อมเท่าไหร่นะ แต่ถ้ามีป้อมคุมกะลาหัวอยากจะพอรอดได้นะ ครับตอนนี้ทีมเริ่มได้เปรียบนิดหน่อยแล้ว แต่เราก็ดีขึ้นนะจากช่วงแรกๆที่โดนกระทืบกันนะนะ ครับก็ตอนนี้การเงินนำ ดีเลยครับ นาคอสเรานาคอสอีกฝั่งเขาก็เก็บได้เหมือนกันนะ อย่าเพิ่งวางใจฮะอะไรก็เป็นไปได้เกมนี้ ขึ้นชื่อว่าเป็น ROV งั้นนึงรู้สึกเหมือนจะมีประเด็นรีบไปดีกว่า เขาทีมเขาเยอะกว่าด้วย โดดข้ามไปแล้ว โอเค เกือบล่วงไม่เป็นไรฮะเขาอยากได้บนเราเอาล่างแทนก็ได้ เดี๋ยวค่อยเอากันมังกรอ่ะเดี๋ยวเขาตีตีป้อมก่อน คนจริงตีป้อม ใครเขาตีมังกรกันไม่มี นะครับมามากันจะสู้เหรอ บอกเลยว่า โอ้โห คนจริงก็ตีป้อมตามนั้นนะ <laughs> เพราะป้อมมัน ถ้าป้อมมันแตกเราชนะครับมังกรตายเราไม่ชนะงั้นเราให้ความสำคัญกับป้อมก่อนนะ เนี่ย เรานี่ครับจังหวะนี้ครับเนียนชึบ รวดเร็วครับตายฮะ ครับนะ แล้วเขาถอยกันนะกำลังไปเก็ตเดอะปั๊บนะฮะ อืมเหมือนจะมีประเด็นนะ <laughs> แต่รู้สึกเหมือนทีมจะได้เปรียบนะ เพราะว่าของน่าจะนำนะดูจากทรง หมดดัชนีมวลกายแล้วโอ้โหอย่างนี้มัน ไม่รู้ว่าป้อมป้อมคืออะไรมีแท้งดามาเราตีป้อมแล้ว <laughs> แล้วอืม อืม อืม รู้สึกเหมือนปรับแพทใหม่มานาคอสนี่จะเริ่มเป็นแบบตัวกลางเกมมากขึ้นนะครับหมายความว่าเรื่อง damage จะเริ่มไม่ไม่จัดจ้านเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี่ late game ก็ยังแรงนะฮะ ตอนนี้เยอะฮะเยอะฮะเราล่อไว้อย่างเดียวพออย่า อย่ารีบนะ อ่าเนี่ยอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ นะ ใจเย็นๆฮะ อือหือ โอ้โดนปลาเต็มหัวเลย โอ้ลากไม่โดนนะ โอเคครับ ตานี้ก็ สบายสบายนะ ครับก็ ประมาณนี้นะฮะ ไม่ค่อยอ่าทำ damage ให้ทีมเท่าไหร่นะเพราะตอนนี้แบบ <laughs> ออกแนวจะฟาร์มฟาร์มอย่างเดียวนะครับ ฟาร์มให้ทีมชนะนะฮะ ดันอย่างเดียว ก็นี่คือเซต item ที่ผมใช้ในตานี้นะครับหรือคลิปนี้นะฮะไม่ได้บอกว่า <laughs> เป็นอะไรนะขี้เกียจอธิบายเรื่องความสามารถ item นะครับมันมันซ้ำแหละ เอาเป็นว่าคือเซตนี้ถ้าถามว่าคล้ายของเซตใครคล้ายเซตกิจงายนะครับแค่สลับชิ้น Witchblade กับอ่า Spear of Longinus นะครับ คำถามคือทำไมถึงเอา Spear of Longinus มาก่อนก็อาจจะเคยพูดไปแล้วว่าชอบจอเกาะนะครับโดยส่วนตัวแค่นั้นครับ ถ้าใครชอบเซตเดิมก็ได้นะเซตเดิมเซตที่เคยใช้เป็นอ่า Spear of Longinus แล้วก็ต่อด้วย Omni Arm แล้วก็ต่อด้วยดาบคิสองแบบเนี่ยมันก็แรงอยู่นะครับแต่ว่าคือเรื่องการ heal หรือเรื่องการอ่าการเอาตัวรอดเนี่ยมันจะต่ำกว่านะแต่เรื่อง damage จะสูงกว่าเยอะนะฮะถ้าสมมติที่คนที่ยัง rank ไม่สูงมากผมแนะนำเซตเก่าผมนะที่มันมีอ่า Spear Longinus อ่า Omni Arm ดาบคิสองแบบครับอันนั้นเซตนั้นจะเหมาะสำหรับการไต่ rank ของคนที่ยัง rank ไม่สูงมากครับอันนี้คือแนะนำนะส่วนตัวแต่ถ้าคนที่แบบ rank สูงๆแล้วต้องการ play safe อ่ากลัวตายแล้วก็ดูดเลือดไวๆมี damage เล็กน้อยก็ผมแนะนำเซตนี้นะครับกำลังดีนะครับ หรือเซตกิจงานก็ได้นะผมผมไม่ถือเรื่องว่าจะใช้เซตไหนนะแล้วแต่คนชอบแล้วกัน <laughs> โอเคครับก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่อง rune ผมก็พูดไปหลายรอบทุกคลิปนะถ้าใครมาดูคลิปผมก็ จำไว้เสมอนะเพราะว่า Awake เจ็ดก้อนนะครับ Onslaught สามก้อนในสีแดงนะ ตรงกลางผมเป็นโทนนะครับสิบก้อน สีเขียวผมเป็นอ่า Dragon Claw นะครับ สิบก้อนเหมือนกันอ่าครับก็วันนี้มาเล่น rank อ่าด้วยนาคอสให้ดูอีกครั้งนะครับอันนี้เป็นตาที่ค่อนข้างเรียกว่าไงก็ทั่วๆไปนะครับเจอแบบ mage ที่แบบค่อนข้างอันตรายนะฮะ เช่นอ่านาตาย่าอย่างเงี้ยถ้าโดยดีตอนผมสู้เขาเนี่ยผมจะพยายามไม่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 ตั้งใจไปแนบตัวเขานะครับผมเคยบอกเสมอว่าถ้าเรายืนแนบใกล้ตัวศัตรูเนี่ยเวลาเขาจะปา skill มาเราจะหลบยากมากนะเพราะมันใกล้มากยิ่งใกล้มากแล้วยิ่งหลบยากเหมือนกันนะครับเพราะงั้นเราต้องแบบอยู่ห่างเขาไว้ระดับหนึ่งนะไม่ไม่ไม่ถึงขั้นชิดนะครับเอาไว้เรามี skill ที่เข้าไปงัดเขาได้แบบตรงๆแล้วอาจจะค่อยใช้ ค่อยใช้เข้านะครับแต่ว่าถ้าเฮ้ยให้วิ่งไปฟันตรงๆอย่านะครับเสี่ยงนะครับอันนี้แนะนำนะครับก็ไม่รู้จะคลิปนี้จะเป็นแนวทางให้เพื่อนได้แค่ไหนนะครับก็ถ้าคลิปนี้เป็นแนวทางให้เพื่อนได้บ้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลย อ่า ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ